สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับครูเที่ยงนะครับมื้อนี้วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมารีวิวนะครับเป็นคีย์บอร์ดนะครับที่ครูเที่ยงลงรีวิวเมื่อคืนนี้นะครับยังบ่ทันได้ขายแต่ว่าลงรีวิวเพิ่นโทรมาซื้อนะครับ อันนี้เป็น YAMAHA PSR หกสามศูนย์ นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดรุ่นเก่าแต่ว่า ตัวนี้เปลี่ยนเป็น ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี แล้วนะครับเปลี่ยนเป็นหัว ยู เอส บี เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้จะส่งไปที่ อ่าเดี๋ยวนะครับขออนุญาต ส่งไปที่ช่างอันนะครับผมอยู่ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมอ่ะที่ส่งไปให้เพิ่น เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่า เป็นจังไดนะครับอันนี้เบอร์โทรคุณนะครับศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้านะครับผมโทรมา โทรมาสอบถามได้นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดมือสองนะครับเด้อคีย์บอร์ดมือสอง YAMAHA PSR หกสามศูนย์นะครับตัวนี้เป็น คุณยังลงจังหวะไทยเรียบร้อยแล้วนะครับนะสมมติเราสิลงจังหวะใหม่เดี๋ยวเด้อปิดเครื่อง อ่ะสมมติเปิดเครื่องใหม่ครับ นี่ปุ่มปิดเปิดอยู่นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นฮูเอาจะเป็นสองฮูครับเป็นอ่าเป็นซ้ายขวาด้วยครับ สิมีฮู phone อยู่อยู่ข้างล่างนะครับถ้าเป็นห้าสี่ศูนย์ ห้าห้าศูนย์สิเป็นฮูเดียวออกฮู phone นะครับ อ่านี่เห็นไหมครับนี่แต่ละปุ่มผู้แทง save ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าเขาสิ save เขาสิโหลดนะครับเดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะสำหรับท่านใดมี อ่าหกสามศูนย์นะครับ สามารถอยากได้ ยู เอส บี โทรมาสั่งได้นะครับคุณยังจัดเป็นแพ็กเกจให้แล้วเขาไม่ต้องไปโหลดเทื่อละจังหวะนะครับ เขาเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาเมนูข้างล่างนี่ครับกดเทื่อนึงปึ๊บอ่ะสิถามว่า โหลด from disk นะครับโหลด from disk บอเขาสิโหลดบอนะครับ แต่เขาสิโหลดนะครับเขากด yes นะครับเขากด yes นี่ครับ ปั๊บนะครับเขารอจะเข้านะครับนี่จะขึ้นมาสิครับ โหลดไฟล์ ยู เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือไฟล์ของเครื่องอื่นนะครับเขาก็หมุนไป หาคำว่า พี เอส อาร์ หกสามศูนย์ นะครับครูเที่ยงคิดไว้ว่า พี เอส อาร์ หกสามศูนย์ นะครับหาซื้อนี่ให้เจอนะครับหาเจอแล้วเขากดตรงนี้ครับ กด sub menu ปุ่มนี้นะครับมันจะมีเมนูข้างล่างแล้วก็ sub menu ข้างเทิงนะครับกดปุ๊บ นะครับกดเทือหนึ่งนะครับนี่สิถามว่า เขาสิโหลดบ่ นะครับเขากดอีกเทือหนึ่งปุ๊บมันจะขึ้นว่า execute บอกไงว่ากดสองเทือนะครับแล้วก็จะขึ้นว่า no no หรือ yes นะครับเขากด yes นะครับมันก็สิโหลดลงเครื่องนะครับโหลดลงเครื่องนี่คือโหลดลงมาทั้งเบิดครับ นะครับถึงจังหวะนะครับทุกอย่างนะครับผมอ่านี่เฮ็ดยังบ่ได้เนาะเดี๋ยวนี้ปุ๊บเพราะว่าโหลดนะกูยังสิโหลดให้เบิ่งนะครับอ่าสมมติว่า แต่ว่า execute no กับ yes เขากด yes ครับนี่เห็นไหมครับ now loading ตัวนี้คือกำลังโหลดลงเครื่องนะครับเขาก็สิรอจักหน่อยนะครับรอประมาณจาก อ่าสามสิบวินาทีนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอรอให้เครื่องโหลดนะครับผมเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆตัวนี้สิเป็นอ่าปุ่ม ปุ่ม scene start scene stop นะครับอันตัวนี้สิเป็น accom ตรงนี้นะครับ accom ตรงนี้คือให้มีเบสตรงนี้นะครับ มือซ้าย volume ตัวนี้จะเป็น intro นะครับปุ่มโซโล่แยกกันนะครับ เอ บี นะครับถ้าเป็นแบบ อ่า ตระกูล E นี่สิมีเป็นอันเดียวเนาะ เป็นเป็นปุ่มเดียวสลับไปมานะครับแต่ตัวนี้จะเป็น A กับ B แยกกันนะครับแล้วก็เป็น ending อันนี้ start ปุ่ม start stop อยู่นี่ นะครับผมนี่จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ นี่ความเร็วตรงนี้ tempo transpose อันนี้คือเร่งปรับเสียงกลองนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ก็โหลดอยู่นะครับข้างล่างนี่สิเป็น อันนี้ปุ่มเมนูนะครับนี่อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเขาเขาเขากดตรงสไตล์ก็ได้ปึ๊บเขากดตรงนี้ กดเล่น นี่มาแล้วครับ ตัวนี้มันจะมีปุ่ม freeze อยู่ตรงนี้นะครับกูจะเฮ็ดไว้ทั้งหมดมันจะมีสี่จังหวะนะครับ รุ่นนี้ลงได้สี่จังหวะ คือ คุณยังรู้ไว้โบเลโรอันนี้เป็นหมอลำอ่าปุ่มที่สองเป็นหมอลำนะครับ ปุ่มที่สามเป็นชาชาชาเนี่ยปุ่มที่สามเป็นชาชาชานะครับ ปุ่มที่สี่เป็นผู้ไทยอ่านะครับถ้าเขาสิเล่นจังหวะใดจังหวะหนึงเขากดปุ๊บส่วนคุณยังเลือกโบเลโรคุณยังสิเล่นโบเลโรคุณยังกดปุ๊บแล้วก็ freeze ตรงนี้นะครับ freeze ตรงนี้ freeze ไว้ปุ๊บอ่าให้มันขึ้น freeze นะครับอันนี้เขากดไปเลยครับอันนี้จังหวะบ่มีกระโดดนะครับเขาสิเล่นได้อ่าเสียงกีตาร์เสียงแซกโซโฟนออร์แกนนะครับผมนี่นะครับหรือเขาสิเล่นจังหวะอ่าหมอลำเขาก็กด freeze ออกนะครับกด freeze ออกก่อนแล้วก็กดปุ่มที่สองอ่ามาแล้วเห็นไหมครับมาแล้วจังหวะหมอลำมาแล้วกดล็อกไว้ครับเปลี่ยนจังหวะไปสามช่านะครับกด freeze ออกครับกดปุ่มสามล็อกไว้อ่าหรือสิเปลี่ยนเป็นผู้ไทยก็กด freeze ออกครับกดปุ่มที่สี่มาแล้วผู้ไทยใส่ง่ายครับผมรุ่นนี้ครับอ่าโอเคครับประมาณนี้ครับคร่าวๆครับอันนี้คือปุ่มการใช้งานนะครับปุ่มการใช้งานมีสี่ปุ่มคุณยังอัดจังหวะเบิดแล้ว tempo ปรับความเร็วตัวนี้เขาที่ save เขาก็กดตัวนี้แซ่ครับกดปุ่ม memory แช่ไว้แล้วก็กด save ลงปุ่มไหนเขาก็กดแต่ว่ามันจะทับกันนะครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับเพราะว่าถึงสมมุติว่าเขากดมั่วๆกันเนาะอ้าวสมมุติว่ากด save ไปมั่วๆนึงเอ้าอยากได้อันเก่ากลับมาเฮ็ดจังไดไปโหลดใหม่ นะครับครูเที่ยงเซฟไว้ให้แล้วนะครับบ่ต้องห่วงนะครับโหลดใหม่หรือถ้ามันหายก็โทรมาถามครูเที่ยงได้โทรมาขอใหม่ได้นะครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้จะเป็น one touch setting อ่ะอันนี้ปรับเสียงครับเลือกเสียงกดตรงนี้นะครับมันจะมีลูกศรชี้ตรงนี้ปรับจังหวะปรับตรงนี้มันจะมีลูกศรชี้นะครับอันนี้จะเป็นเพลงนะครับ อ่ะนี่ครับมีสามปุ่มนะครับอันนี้เสียงอันนี้จังหวะอันนี้เพลงนะครับ ที่นี่ปุ่มอ่า multipad ครูเที่ยงตั้งไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะตั้งไว้ให้แล้ว อ่านะครับตรงนี้ก็นี่สิมีปุ่มกดยากแน่จังน้อยนะครับตามของมือสองนะครับมีริ้วรอยตามของมือสองทั่วไป นะครับเสียงประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ใส่ง่ายนะครับครูเที่ยงขายอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทครับบ่ได้ขายแพงนะครับผมเดี๋ยวเขามาอีกท่านใดสนใจก็ติดต่อเขามาได้นะครับผมตอนนี้เหลือห้าสี่ศูนย์อยู่เครื่องหนึ่งนะครับครูเที่ยงตั้งไว้ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับแต่ว่ายังเป็นหัว floppy disk อยากเปลี่ยนก็ได้นะครับผมเอา ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อตัวนี้สีส่งฝ้าวส่งเพิ่นนะครับอยู่ที่ อ่าพิษณุโลกนะครับ นี่ครับส่งไปให้เพิ่น นะครับช่างอันอยู่ที่นครไทยพิษณุโลกนะครับผมพร้อมกระเป๋านะครับ พร้อมหนังสือโน้ตแถมไปให้นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับตัวนี้จะเป็น หม้อแปลงเทียบนะครับแต่ว่าคุณยังวัด วัดแล้วนะครับ ใส่ได้นะครับผมใส่ได้เลยนะครับผม อ่า ยู เอส บี เขาเนี่ยเขาสิถอดไว้หรือเสียบไว้ตลอดก็ได้นะครับแต่ว่า อ่าถ้าเป็น บ่อยาก บ่อยากให้เสียเนาะเขาก็เซฟไว้หลายๆอันนะครับแต่ว่าต้องมาต้องมา reset ก่อนนะครับต้องมา format ให้มันเป็นอ่า หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ก่อน หนึ่งจุดสี่ เมกะไบต์ก่อนนะครับผม อ่ะโอเคครับผมพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ